จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น ซึ่งเรื่องราวของการขยายประเด็นวันนี้ก็จะนำเอาเรื่องของหลวงพี่กาโตะนะครับซึ่งตอนนี้ก็ลาสิกขาแล้วตอนนี้ครับ ปรากฏว่ามีการไปออกรายการนะครับทางด้านทีวี นะฮะคล้ายๆกับโหนกระแสอะไรประมาณนี้ครับและก็มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกับทางด้านนายพงศกรหรือว่าอดีตหลวงพี่กาโตะด้วยนะครับ ซึ่งก็มีการเปิดเผยที่มาที่ไปนะฮะว่าทำไมถึงเผลอไผลนะฮะไปมีความสัมพันธ์กับสีกาครับ เราไปดูกันนะฮะ นี่ก็คือตอนนี้กลายเป็นทิดแล้วนะฮะไม่ใช่หลวงพี่กาโตะและเป็นทิดแล้วนะครับทิดกาโตะแล้ว รับว่ามีความสัมพันธ์กับสาวภายในรถครับอ้างถูกยั่วยวนครับพลาดท่าเพราะว่าอายุน้อยอ่อนเยาว์ต่อโลกเหมือนกันครับผมนี่ จากประเด็นร้อนแรงที่มีคลิปเสียงอ้างว่าเป็นพระหนุ่มนักเทศน์ชื่อดังในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพัวพันศรีการายหนึ่งโดยประเด็นดังกล่าวถูกโยงมาที่อดีตพระพงศกรจันแก้วหรือว่าอดีตหลวงพี่กาโตะซึ่งต่อมาได้ลาสิกขาแล้วนะครับที่ผมได้รายงานไปเมื่อเช้านี้ครับ ล่าสุดในวันนี้ครับรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้มีการพูดคุยกับหญิงสาวดังกล่าวและก็หมอปลาและก็พระย้อยซึ่งตอนนี้ก็จำพรรษาอยู่ที่เดิมนะครับเจ้าอาวาสให้จำพรรษาอยู่ที่เดิมแล้ว โดยหญิงสาวรายดังกล่าวอ้างว่าเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2565 ตนได้ไปถวายพระไปถวายเพลและก็ไปเจอกับอดีตพระจนมีการแลกไลน์ติดต่อกันโดยอดีตพระ มักจะทักมาชวนคุยจนมีการนัดแนะไปเที่ยวพักผ่อนที่เขื่อนและก็มีการนวดกันบนรถครับนะ หลังจากนั้นก็มีเพศสัมพันธ์กัน ก็ยอมรับว่าไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันเพียงแค่ครั้งเดียวแสดงว่า มีหลายครั้งครับผมนะครับ ส่วนสาเหตุที่ตนออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ทั้งหมดเพราะว่าอึดอัดหาเรอปรึกษาใครไม่ได้อยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแน่ไม่คิดตั้งแต่ตอนเริ่มที่มีความสัมพันธ์มาคิดหลังจากที่มีความสัมพันธ์แล้วครับ และก็ไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่ออีกยอมรับว่ามีคนติดต่อมอบเงินให้ 300,000 บาทเพื่อแลกกับการจบเรื่องดังกล่าวครับ แล้วต่อมาก็ปรากฏว่าทางด้านทิดกาโตะหรือว่าอดีตหลวงพี่กาโตะได้โฟนอินเข้ารายการครับโดยยอมรับว่าได้ไปเขื่อนกับฝ่ายหญิงเอง ยอมรับว่าได้ไปเขื่อนกับฝ่ายหญิงตอน 4 ทุ่ม และก็มีความสัมพันธ์กันจริง โดยอ้างว่าเป็นเพราะว่าฝ่ายหญิง ยั่วยวน และตัวเองก็เผลอไผลเผลอกายเผลอใจไปนะครับก็เลยพลาดพลั้งนะครับเพราะว่าอายุตัวเองยังน้อยยังอ่อนเยาว์ต่อโลกครับแต่หลังจากนั้นก็โดนข่มขู่เอาเงินให้โอนให้โดยตลอดซึ่งตนเองก็เป็นเงินส่วนตัวจนตอนนี้นะครับตอนศึกนี้มีเงินติดตัวเหลือเพียงแค่ 4,000 บาทเท่านั้นครับ ท่านนี้ยังบอกว่าฝ่ายหญิงนี่มาขอเงินบ่อยหากมีปัญหาก็จะอ้างหมอปลาโดยตลอดเลย ซึ่งฝ่ายหญิงเองก็ยอมรับว่ามีบ้างแต่ไม่ได้เป็นการแบล็กเมย์แต่เป็นเพราะว่าทิดกาโตะบอกว่าไม่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพอีกทั้งความสัมพันธ์ตอนนี้สถานะพูดคุยกันคบกันนี่มันเป็นสามีภรรยากันแล้วนะครับไม่ใช่การแบล็กเมย์มันเป็นการเหมือนสามีภรรยาขอเงินกันนะพูดง่ายๆนะครับนะฮะ ในขณะที่อดีตพระกาโตะยืนยันว่าไม่ได้เป็นการนำเงินที่ญาติโยมนำมาถวายหรือว่าทำบุญกับวัดไปมอบให้นะทั้งหมดเป็นเงินส่วนตัวของตัวเองไม่ใช่เงินของวัด ส่วนเงิน 300,000 ที่ให้เขาไปเพราะคิดว่ามีคลิปเสียงและข้อฝ่ายหญิงก็โทรมาบอกว่าต้องรักษาตัวหนักมากไม่ไหวแล้ว ซึ่งเขาเสนอมา 3-5 แสน 300,000 ถึง 500,000 บาทเราจึงบอกว่า 300,000 ก็แล้วกันแต่เมื่อให้ 300,000 ไปแล้วก็ไม่จบครับตอนนี้ก็แล้วแต่สังคมจะตัดสินว่าจะปาราชิกหรือไม่เพราะว่าเราพลาดจริงเผลอใจจริงครับไม่เพียงแค่เผลอใจเผลอกายด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่ขาดสติซึ่งก็พลาดกับสีกา คนนี้แค่คนเดียว ส่วนพระย้อยก็ยอมรับว่าเราไม่ได้รู้จักกันหรือว่าสนิทกันมาก่อนแต่ก็เคย อ่านข่าวมาว่าพระจะเล่นงานตนพอรู้ข่าวก็เลยเฉยๆโดยที่พระย้อยก็ยืนยันว่าไม่เคยคิดอิจฉาพระกาโตะเลยนะครับ อย่างไรก็ตามทิดกาโตะก็ยืนยันว่าคงไม่กลับไปคบกับหญิงคนนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ คลิปเขาตั้งใจอัดมานานแล้วซึ่งฝ่ายหญิงก็ยืนยันว่าไม่ได้แกล้งแค่ปรึกษาหมอปลาว่าอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องส่วนเรื่องข่าวลือที่แย่งแฟนคนอื่นทิดกาโตะยืนยันว่าไม่เคยครับ นะฮะ ทางนี้ฝ่ายหญิงถามว่าที่บอกว่าจับจีวรทำไมถึงบอกว่าไม่ผิดทิดกาโตะก็บอกว่าก็เพราะพลาดไง เมื่อฝ่ายหญิงเอาเรื่องเงินมาเป็นเรื่องสำคัญฝ่ายหญิงก็บอกว่าไม่ใช่นะครับอย่างไรก็ตามทิดกาโตะได้กล่าวขอโทษสังคมขอโทษพระผู้ใหญ่และก็ขอรับผิดชอบแต่เพียงแค่ผู้เดียวในขณะที่ฝ่ายหญิงก็ขอโทษสังคมเช่นเดียวกันครับ และก็ปรากฏว่าตอนนี้ทางด้าน พระกาโตะก็ตอนนี้เป็นนายพงศกรนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนหน้า Facebook ใหม่แล้วนะครับจากพระกลายเป็นทิดนะฮะเดี๋ยวเราและก็ขณะเดียวกันก็มีภาพที่เคยปรากฏอยู่ใน Facebook นะครับ Facebook แล้วก็ทางด้านหลวงพี่เองก็ได้มีการ พูดง่ายๆว่าหลวงพี่เองก็ได้มีการลบภาพดังกล่าวไปแต่ก็มีมือดีครับไป แอบนะครับ capture หน้าจอเอาไว้ครับทีนี้เราไปดูนะฮะไปดูวันที่ลาสิกขานะครับไปดูวันที่ลาสิกขา ว่าลาสิกขาแล้วนี่ครับ เวลา 3 ทุ่มกับ34 นาทีนะครับได้ลาสิกขาตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นพงศกรจันแก้วแล้วนะครับและก็ภาพนี้ก็ปรากฏว่าอยู่ในสื่อของทุกสื่อนะฮะของประเทศไทยเราครับไปดูภาพตอนที่ลาสิกขานะครับก็คือภาพนี้ครับนะฮะเป็นภาพนี้ นี่เป็นภาพที่ลาสิกขานะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันที่นี้ครับก็มีภาพอีกภาพหนึ่งที่นี้ครับ เป็นภาพที่ ทางด้านทิดพงศกรทิดกาโตะนี่ได้ลบแล้วนะครับแต่ว่ามีคน capture หน้าจอเอาไว้ครับ ผมเองก็ได้ข้อมูลนี้จากทางไลน์นะฮะ ดูนะฮะอีกภาพหนึ่งครับก็คือภาพนี้ครับ ครับอันนี้เป็นภาพของสีกาที่เป็นต้นเหตุนะครับกับหลวงพี่กาโตะในช่วงนั้นครับซึ่งบอกว่าไปถวายเพลกับ คุณแม่ที่วัดแล้วก็ไปรู้จักกันแล้วก็มีการขอไลน์กันทักไลน์กันนี่ครับนะฮะอันนี้คือภาพที่ดูสุภาพเรียบร้อยที่สุดแล้วนะครับมีบางภาพที่ส่งมานี่ก็เป็นคนที่หน้าตาดีรูปร่างดีนะฮะรูปร่างดี ครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ผมบอกว่า ตอนที่ผมบวชเนี่ยฮะ ตอนที่ผมบวชนี่คือ ทางด้านท่านเจ้าวาดพระอุปัชฌาย์นี่จะเน้นย้ำเลยครับให้ระมัดระวังอย่างมากคือวัวเขาอ่อนหลวงปู่ชาใช้คำว่าวัวเขาอ่อนที่พร้อมจะขวิดนะครับให้ผ้าเหลืองกระเจิดกระเจิงนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุยกับ ผู้หญิงนะครับจะต้องมีบุคคลที่3นั่งอยู่ด้วยเสมอไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครนะครับแม้แต่ญาติของตัวเองนะครับก็ต้องมีบุคคลที่3อยู่ด้วยเสมอครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์ที่สมมาภาควรเกิดขึ้นเพราะว่าไม่รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่ครับอาจจะคิดร้ายต่อพระหรือว่าพระอาจจะคิดร้ายต่อฝ่ายหญิงนะครับ ก็ควรที่จะมีบุคคลที่3นั่งอยู่ด้วยครับเพื่อป้องกันนะฮะคำครหานินทา ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็มีคนเอาเป็นนินทาโลกวัชชะได้ครับนะฮะอันนี้ถึงขั้นปาราชิกนะครับเพราะว่ามีการเสพเมถุนด้วยและเจ้าตัวเองก็ยอมลาสิกขาด้วยครับ นะฮะ อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่ย้ำกันฝ่ายชายก็บอกว่าถูกยั่วยวนและตัวเองอายุน้อยก็เลยสติแตกนะครับผมเผลอกายเผลอใจไปนะครับทำให้พลาดพลั้งเนื่องจากว่าถูกยั่วยวนเหมือนกันครับ ทางด้านสีกาเองก็ทั้งสีกาทั้งพระกาโตะก็ขอโทษต่อสังคมที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นครับพระย้อยเองก็บอกว่าเพียงแค่ต้องการปกป้องศาสนาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ พระกาโตะนี่คือเป็นการปกป้องไม่ให้ศาสนาถูกย่ำยีนะครับผมไม่ได้อิจฉาพระกาโตะแต่ประการใด เราฟังเองก็คงจะเรียกว่าแยกแยะได้แล้วมาถึงตอนนี้แล้วครับสุดท้ายก็ยอมรับนะฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ แล้วก็เช่นเดียวกันถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ไปที่ทางด้าน ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าด้วยเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV และก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเชียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับคุณกัญญาเองก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะดูแลผิวนะครับเลือกใช้ดุสิตาเซรั่มครับเป็นเซรั่มที่สกัดเย็นจากทางด้านงาดุสิตาของอุบลเรานะครับ ซึ่ง เมื่อใช้ดุสิตาเซรั่มแล้วบอกลาทุกปัญหาผิวครับผิวเนียนนุ่มครับผิวอิ่มน้ำนะครับ แม้แต่และก็สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับรวมทั้งในส่วนของตัว สามารถได้ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะครับ นี่คือ Natural Skin Care ครับดุสิตาเซรั่มจะมีทั้งเซรั่มที่บำรุงผิวหน้าบำรุงผิวกายดูแลเส้นผมโฟมล้างหน้าและก็ครีมกันแดดถ้าเผื่อใครสนใจต้องการซื้อผลิตภัณฑ์นี้สามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปนะครับถนนผาแดงตรงข้ามกับโรงเรียนศรีทองวิไลใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชคครับไปได้เลยนะครับกับดุสิตาเซรั่มผมเองก็ใช้ประจำ1ปีเต็มจึงกล้านำมาจำหน่ายครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่อยากจะซื้อเครื่องอัฐบริขารไปถวายพระนะครับเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีมากครับ และก็มีการตัดเย็บถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยเนื้อผ้าเป็นผ้าฝ้ายจากญี่ปุ่นนะครับการตัดเย็บเองเป็นชาวบ้านสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านที่อุตรดิตถ์และก็เป็นการย้อมแบบแฮนด์เมดครับมีทั้งสีราชนิยมถวายพระบ้านสีกลักถวายพระสายธรรมยุทธ์และก็สีแก่นขนุนถวายวัดพระสายวัดป่าครับท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านอุปถากสาขา2บ้านหัวเรืออย่าลืมบอกว่าฟังจากรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าภาคบ่ายจะได้รับการลดราคาเป็นพิเศษ